วันนี้น้องก้องมาดู
ยิ้มได้ไหมยิ้มได้ไหม
ปลาบ้านยายสาวอู้ปลาเต็มเลย ไหนดูสิ ไหนดูสิครับ มีปลาอะไรบ้าง อือหือปลาบ้านยายสวยมากเลย ว้าว
มัน ไป ตักเอง
อู้ปลาบ้านยายมีสองอ่าง นี่อ่างใหญ่นะคะ นี่อ่างเล็ก
มันก็ย้านเนาะปลามันก็หนีหมดตัว
อู้ยายให้อาหารปลาแล้ว อู้ปลากินอาหารเต็มเลย โอ้น้องก้องจับปลามาดู
ปลามันกินหานกันเนาะนี่ตัวหนึ่งหัวมันตาย มันมันเหยียบไปเลย
อืม
แข็งที่ดีเลยโอ้ยตายแล้วอีนี่
ปลาเยอะเลย
มันแตก
ไหนดูซิน้องก้อง ปลาเยอะไหมครับ นี่นี่ดูสิลูก ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเอ่ย อู้ปลาสวยจังเลย ไปอ่างนี้สิครับ ไหนไหนอ๋อขอไม้ตัก <laughs> โอ้ปลาสวยงาม
ตักเมื่อไรมันกินเงียกันหรอกมันกินอาหารกัน เออมันกินหัวอาหารก่อน เอาออกดูดูเด็กของแพเต็ม
อืมเขาเอิ้นว่าอย่างปะ
เสลาย
สาหร่ายป่า
อืม เพราะว่าปลาใหญ่มันเอามาปล่อยมันปลาคาร์ฟ
อ่า น้องก้องบายบายท่านผู้ชมก่อนบาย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 เร็วบายบาย
นั่นน่ะเอายิ้มได้ไหมล่ะยิ้มเอายิ้ม
<laughs> ยิ้มหวานยังยิ้มหวานยังครับ
เอายิ้มแขว
อะจุ๊บ <laughs> ยิ้มให้หน่อยครับ
อารมณ์มาจ่อยบ่ได้ไม่ตัก
บายบายเลยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ